ก็ พบกันเช่นเคยนะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์เนาะ กับ ลุงไก่นะครับ คนเมืองตากนะครับ รถด่วนข้ามโขงคนเมืองตากเนาะ วันนี้นะครับว่าจะได้ตัวไหนเนาะ แนวทางนะครับเด้อมีเข้ามีหลุดไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดเนาะ ที่ผ่านมาก็ถือว่าก็เดินดีนะครับ ก็ไม่ได้หลุดแบบ ขาดเนาะ มา แต่มาข้างหน้าเนาะไม่มาข้างหลังเนาะ ศูนย์เก้าเก้านะครับลุงไก่มีเก้าศูนย์เนาะแต่มาข้างหน้านะครับ อ่ะมาดูวันนี้นะครับชุดบินลุงไก่ไว้ห้าตัวเหมือนเดิมนะครับ แปด หก สอง ห้าหนึ่งนะครับแปดหกสองห้าหนึ่งเนาะ สายแล่นสายเมื่อยสายออกกำลังนะครับเด่นห้าหลุดห้าวิ่งห้านะครับวันนี้มีเบิ้ลนะครับมีการเบิ้ลเนาะการเบิ้ลนะครับ สองตัวห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปดหกหนึ่งแล้วก็สองแปดนะครับ นะ สามตัวลุงไก่ไม่ได้จับให้เนาะให้ เอฟ ซี มาจับใหม่นะครับภายในชุดวินนะครับที่ลุงไก่ให้ไว้เนาะ ชุดวินแปดหกสองห้าหนึ่งนะครับ แปดหกสองห้าหนึ่ง ใส่แล่นใส่เมื่อยใส่ออกกำลังครับเด่นห้ารูดห้าวิ่งห้าเนาะ สองตัวลุงไก่จับให้ห้าหนึ่งห้าสองห้าหก ห้าแปดห้าแปด หกหนึ่ง สองแปดนะครับ ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าหกห้าแปดหกหนึ่งสองแปดครับ มีเบิ้ลนะครับการเบิ้ลนะครับเด้อการเบิ้ล สองสอง ห้าห้านะครับ ท่านใดไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าติดไว้ก็น่าจะดีนะครับ เด่นห้ารูดห้าวิ่งห้าเบิ้ลห้าห้าสองสองนะครับ นะ แคปไว้เลยครับเด้อ แนวทางครับไม่เข้าไม่หลุดนะครับไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดนะครับ สุดหลุดรอวันเข้าสุดเข้ารอวันที่จะหลุดนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับที่ ลุงไก่เนาะ คำนวณแบบไหนก็ลงให้แบบนั้นนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงไก่ คนเมืองตากนะครับเฟซคนเมืองตากเพจคนเมืองตากแอปแดงคนเมืองตาก Channel คนเมืองตากพารวยนะครับก็จบที่นี้นะครับเด้อไว้เจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือกำลังใจครับสวัสดีครับ